สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam ครับ วันนี้เป็นวันประกาศผล Admission ครับผมเป๊ก
ฉัน ค้น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
หา ความฝัน
วันนี้นะครับตื่นเต้นมากครับผมนะ
ที่นี่ ชีวิตต้องเดินไปสู่จุดหมายโลกมัน กว้างไกล เส้นทางมีให้เดินหลากหลายเลือกเดินตามหัวใจ ฉันจะเดินไปสู่จุดหมายให้มันได้รู้กันไป ฝันให้ไกลฝันที่มันยิ่งใหญ่ฉันจะเดินตามหัวใจ ก้าวไปสู่โลกที่มันกว้างใหญ่ด้วยใจโอ้ อาจมีเป็นล้านคำตอบฉันก็ยังเข้าใจถ้ามีเธอไปกับฉัน โลกของเราฝันไม่เคยว่างเปล่าถ้าเราเรียนรู้กันไปด้วยกัน คิดนอกกรอบแต่ยังเข้าใจ หนทางเดินจะไกลแค่ไหนฉันเองไม่กลัว เส้นทางมีให้เดินหลากหลายเลือกเดินตามหัวใจ ฉันจะเดินไปสู่จุดหมายให้มันได้รู้กันไป ฝันให้ไกลฝันที่มันยิ่งใหญ่ฉันจะเดินตามหัวใจ ก้าวไปสู่โลกที่มันกว้างใหญ่ด้วยใจโอ้ อาจมีเป็นล้านคำตอบฉันก็ยังเข้าใจถ้ามีเธอไปกับฉัน โลกของเราฝันไม่เคยว่างเปล่าถ้าเราเรียนรู้กันไปด้วยกัน ฝันให้ไกลฝันที่มันยิ่งใหญ่ฉันจะเดินตามหัวใจ ก้าวไปสู่โลกที่มันกว้างใหญ่ด้วยใจ โอ้ อาจมีเป็นล้านคำตอบฉันก็ยังเข้าใจถ้ามีเธอไปกับฉัน โลกของเราฝันไม่เคยว่างเปล่าถ้าเราเรียนรู้กันไปด้วยกัน
แม่ นี่ โอ้ my god นี่แม่ลูกอยู่เหรอ
ไม่มี
โอ้ my god
มีไหมไม่มีเดียว
ไอเด็กแม่
แม่
แม่
นี่มันวันธรรมดา นี่ลูกไม่ไปโรงเรียนเลยเหรอ ฮะ แม่ส่งเงินมาให้เดือนละ50,000เพราะลูกบอกว่าจะไปเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ แม่อยากรู้ว่าครูสอนดีหรือเปล่า ครูสอนภาษาอังกฤษเป็นใคร
อ๋อ แม่
ใช่เลยค่ะ พี่ปุ๊กเป็นคนสอนค่ะ
ครูสอนชื่อไหน แล้ววิชาเคมีล่ะใครสอน เห็นบอกว่าคนสอนเนี่ยเก่งมากใช่ไหม เขาสอนดีหรือเปล่า
พี่ปักกี้ค่ะ
ฮะ
พี่ปักกี้เป็นคนสอน
ปักกี้ สอนเคมี
สอนเคมีค่ะ
ดีละงั้นเดี๋ยวเก็บบ้านให้หมดนะ แล้วเดี๋ยว เรามาตีเคมีกัน โอเค
เฮ้ บ้าน
เก็บบ้าน งั้นเก็บบ้าน
เอาคนใช้รออะไรล่ะคนใช้เอาเร็วเร็วเร็ว
ไอ้ทีมเก็บบ้านดิคนใช้อ่ะ
แม่พ่อเข้ามาอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะพักแป๊บหนึ่งทุกคน เป๊ก เดี่ยว ผู้ชายคนนี้ชื่อโอบะ โอบะ เป็นเพื่อนของแม่เองที่ทำธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่นที่อเมริกา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอบะ
こんにちは
คนนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อ โอบะคาราเต้ โอบะคาราวะ จินจินโอบะคาราคาซันนะครับ
ชื่อ
โอบะ
โอบะคาราคาซัน
คาราคาซัน
ยินดีที่ได้รู้จักคุณนะครับทุกคนよろしくお願いします。
ยินดีครับยินดี
เนี่ยตกครับตกตกตก
โอบะเขาเป็นคนที่แบบว่า ชอบแกล้งชอบเล่นอะไรอย่างนี้แหละ
อ๋อ มุกคุณโอบะนี่ตลกดีนะครับผมโอบะคาราเต้เฮ้โอบะคาราวะเฮ้โอบะคาราซังคนอะไรวะ
คาราคาซัง
อ๋อคาราคาซังเขาทำอะไรไม่เคยจบ
ว่าไอมีคนเสียสติกว่าไอแล้วอ่ะ คนอะไรชื่อคาราคาซัง
ก็รู้จักกันแล้วนะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแม่จะไปเก็บของก่อน ถ้ายังไงก็ฝากโอบะด้วยนะ
ครับผมครับ
เดี๋ยวเปรี้ยวไปช่วยแม่เก็บแล้ว
อ๋อ ไม่เป็นไรลูก ก็ทำความรู้จักกันไว้นะ จะได้สนิทสนมกัน แต่ที่แน่ๆ เก็บก่อนนะอายเขา งั้นเดี๋ยวแม่มา
แม่กระเป๋า
ที่สำคัญ เดี๋ยวแม่จะมาดูนะว่า สอนเคมีเป็นยังไงบ้างนะ
ทุกคนนะทุกคน
ครับครับ
ผมซื้อให้
โอ้
จาก from Japan เนี่ย
อ๋อเขาบอกว่าเขามีของฝากมาจากญี่ปุ่นเอามาให้ เต็มเป้เต็มเป๋าเลย
ฝันให้ไกลฝันที่มันยิ่งใหญ่ฉันจะเดินตามหัวใจ ก้าวไปสู่โลก ฝันให้ไกลฝันที่มันยิ่งใหญ่ฉันจะเดินตามหัวใจ ก้าวไปสู่โลกที่มันกว้างใหญ่ด้วยใจ
ผมซื้อให้ from Japan เนี่ย
อ๋อเขาบอกว่าเขามีของฝากมาจากญี่ปุ่นเอามาให้ โอ้โหเต็มเป้เต็มเป๋าเลย มีอะไรอ่ะ
มีอะไร
โอ้ยจากพื้น My God
คุณเพียวนะครับ อันนี้ซื้อให้มา แมว อันนี้โชคดีนะ
โอ้ แมวกวัก
มีคำสักคำหน่อย
กวักกวักเรื่องโชคดี
ใช่ครับผมต่อ
อาริกาโต
โดยตัชมาสเต
หน้าร้านซูชิใช่
ครับผม
ไอ้พิกซังあなたにはこれです面白メガネแว่นตาตลกตลก
แว่นตาตลกตลกเป๊กลุงเขาให้
คุณลุงรู้ชื่อผมได้ยังไงอะครับ
โอ้แม่บอกทุกวันนะ
แม่แม่แม่บอกทุกวัน
ใครนะ
แม่บอกทุกวัน คุณลุงเขาบอกว่าแม่บอกทุกวัน
พอละ
โอเค
ใช่
แล้วแต่ คือคุณลุงอยู่อเมริกาไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงมีของจากประเทศญี่ปุ่นล่ะครับ
โอ้ผมคนญี่ปุ่นนะมาจากอเมริกาแต่เวโตเกียวโรโกมาคุนเต
อ๋อ มาจากอเมริกามาแวะที่ญี่ปุ่นแต่เรามากรุงเทพ
โอ้ย
ให้แปลเป็นพูดญี่ปุ่นแล้ว
มาจากอเมริกาแวะญี่ปุ่นแล้วค่อยมากรุงเทพไงก็เลยมีของฝากจากญี่ปุ่นมาด้วย ลิ้นผ่าน
ลิ้นซูชิ
ตรึกแหละ
ให้แล้วก็
โอ้ยรู้สเปคได้
กระบองยามกระบองยามมันใหม่
ให้ขาวไม่ต้องดีใจ ให้
ไม่ต้องดีใจ
พี่ปักกี้มีอาวุธอันใหม่แล้ว
แล้วก็あなたはね
ครับผม
ไกจะสงสัยหัวล้านนั้นสงสารนะให้どうぞ
โอ้ขอบคุณครับ
ให้มาจากโดโซ
เขาบอกพี่ปุ๊กจะหัวล้านอ่ะ
อ๋อเหรอ
อนาคตเนี่ยรู้ได้อย่างไร
はいあなたにはコアラの街中西安中断ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นนี้อร่อย
ของที่ดังที่สุดเลยโคล่ามาร์ทเหมาะกับหน้าตาน่ารักอย่างไอติมไง
以上ですね
เดี๋ยวครับ และ ของผมอะครับ
ของก๊อฟ
ขอโทษซื้อมาไม่พอ
ซื้อมาไม่พอด้วย
ไม่พอก๊อฟเลย
เดี๋ยวคารุน่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ก๊อฟ
เดี๋ยวพี่กินซูชิไง
อ๋อ
ถึงขนาดร้องไห้เลยเหรอ
เอาไม่ร้องอ่ะ
ไม่ร้องหรอก
ไม่เป็นไรคราวหน้าก็ได้ครับอุตส่าห์แปลไทยให้
เอาแว่นไปเอาจมูก
นี่ไม่ได้ผมนี่ไม่มีใครได้ของ
ขอโทษนะคะคุณมิสเตอร์คาราคาซังคะพอดีว่าไอ้แบบคิมได้ยินว่าคุณเปิดร้านอาหาร Japan นะคะ ทำซูชิพวกเรากินหน่อยได้ไหมคะ
ดี
ไม่ปัญหานะครับผมแต่ว่าซูชิกินเป็นหรือเปล่านะครับผม
กินเป็นค่ะ
เป็นเปล่าเรา
ซูชิว่าผ้าดิบนะข้างบนอยู่ผ้าดิบ
ข้างบนมีผ้าดิบอยู่
ปลาดิบ
อะไรเนี่ย
อ๋อปลาดิบ
นี่แปล
魚
ครับผม
เขาด่าว่า
生魚
เขาบอกว่า
พาไปนมัสการนะ
ไม่ใช่เขาบอกว่าไอเลว
แต่งเองไม่เชื่อหรอกคุณลุงไม่กล้าพูดอย่างนี้หรอก
สักนะ
ทุกคนมาจากไหนอะพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัด
I'm from New York
ผมเป็นเพื่อนวนิดาครับ นี่เพื่อนเป็กครับ
ครับเพื่อนเป็ด
โอเคซูชิเข้าใจไหมซูชิ
ซูชิ
ไม่ต้องเล่น
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นเขาบอกไปเล่นตอนไม่มีคนเห็น
ใช่ครับ
เล่นตอนนี้ไม่มีคนเห็นเล่นได้ เห็นไหม
งั้นเราไปกินซูชิกันดีกว่าค่ะ
เย้
ซูชิดีกว่า
ซูชินะมีวางผ้าดิบข้างบน
ฝันให้ไกลฝันที่มันยิ่งใหญ่ฉันจะเดินตามหัวใจ ก้าวไปสู่ ฝันให้ไกลฝันที่มันยิ่งใหญ่ฉันจะเดินตามหัวใจ ก้าวไปสู่โลกที่มันกว้างใหญ่ด้วยใจ
ทุกคน
อะไร
ผมว่าพวกเราลืมอะไรไปอย่างหนึ่งหรือเปล่าครับ
ลืมอะไรอะพี่เป๊ก
เออ พี่ก็ว่าพี่รู้สึกตังหงิดตังหงิดนะเหมือนวันนี้มันต้องทำอะไรสักอย่างที่มันท้าทายอ่ะ
เออ ใช่ เออพี่ว่าพี่ลืมอะไรไปเลย
อืม
อะไรกัน อีก1 นาทีแม่จะลงมาดูการสอนวิชาเคมีกับภาษาอังกฤษ
โอ้ my god ฉันรู้แล้ววันนี้ฉันต้องไปสอน โอ๊ย
ลืมไปเลยอะ
ฉันลืมฉันรู้แล้วว่าฉันต้องสอนวิชาเคมีแล้วเคมีมันคืออะไรอะ
เออนี่ เอางี้กัน บอกแม่นะพี่ไปบวชแล้ว
เฮ้ยพี่ปุ๊ก ไปไหนพี่
โอ้ย
อยู่ช่วยกันก่อนดิพี่
กลัวไม่รอดอะสิ
น้องเป๊กคะคือ
ทำไงดี
เตรียมใช่ไหมเนี่ยนี่เตรียม
ใช่ครับ
แม่ได้ยินเสียงแต่ไกลเลย แม่จะมาดูการติวไง เอาวิชาเคมีของน้องก่อนดีไหม
เคมี
เคมีเปรี้ยว
เคมี
มาแล้วแม่อยากดู ว่าครูสอนเคมีเป็นยังไงบ้าง
เอ่อ นักเรียน
ใจเย็นๆค่ะครู ก็คิดซะว่าแม่ไม่ได้นั่งตรงนี้แล้วกันนะจะได้สบายๆผ่อนคลาย
เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนวิชา KY
YKK
เคมี รู้หรือเปล่าวิชาเคมีมีอะไรบ้าง
ฮะ
ก็พวกปากกาเคมีสีเคมีน้ำยาเคมีไง
อ๋อมีเคมีอาจารย์อูอีกอย่างด้วย
ดีมากแล้วเคมีอะไรอีกเคมีเคอะไรอีกเคอะไรอีกเคอะไรอีก
เคมี
เคมีมีอะไรมีอะไร
อ๋อมีนาคม
มีนาคมคมอะไรคมอะไร
คมพยาบาทช่องเจ็ด
โอ้ดีมากนักเรียนเก่งมากเลยค่ะต่อไปนะคะเรียนภาษาอังกฤษเลยค่ะ
อ้าวเคมีจบแล้วเหรอ genius มากเลย <laughs> ไวจริงเอาล่ะ เดี๋ยววิชาภาษาอังกฤษนะครับก็คือเราเนี่ย เรียนยากกันมาเยอะแล้วเดี๋ยววันนี้จะเป็นคำแปลแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ พอดีครูจดไว้นี่นะครับ อย่างคำว่า K นะฮะ K ให้สะกดตามนะครับ K
K
O
O
R
R
E
E
A
A
อ่านว่า เกาหลี เกาหลี ถูกต้องแล้วถูกต้องนะครับ
พี่ปุ๊ก
ครับ
เขาไม่ได้อ่านเกาหลี
อ๋อนะฮะอันนี้ภาษาไทยแปลครับแปลก็ต้องอ่านว่าเกาหลีครับผม ต้องอ่านเกาหลีนะครับเอาละ เกาหลีนะแปลว่าประเทศเกาหลีนะครับ อันต่อไปนะครับก็เป็น คำสะกดนะฮะ G
G
L
L
U
U
E
E
นี่ แปลว่า กาวครับ อ่านว่ากาว ภาษาไทยอะนะ ก็กาวร้อนอย่างเงี้ยฮะอันตรายมากนะติดนิ้วออกยากด้วย นี่ เคยมาละกุญแจมือไม่มีใช้กาวร้อนได้นะ
เป๊ก เปรี้ยว ถ้าครูสอนพิเศษสอนแบบนี้เนี่ยนะ แม่ไล่ออก
โอ้ย โล่งใจ
โอบะซังครับ
ครับผม
คือ รู้จักกับแม่ผมมานานแล้วเหรอครับ
ประมาณ2ปีนะครับ
แล้วมิสเตอร์ครับ รู้ มิสเตอร์รู้จัก ยากุซ่าไหมครับ
โอ้ชอบนะครับอร่อยดี โออิชิโอ
ฮะ โออิชิ นี่ค่ะ
แกเอามาทำไมเนี่ยโออิชิเขาหมายถึง อร่อย
เปรี้ยว แกว่า แม่เราดูแปลกๆไหม
แปลกมาก
อร่อยมากเลย
そうですภาษาอีสานว่าแซ่บแซ่บです
โอ้ พูดอีสานได้ด้วยฮะ
ครับผม
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
อีหลีเนาะ
ยังไม่ได้กิน แซ่บกระดอกกระเดีย
พูดได้ไหม แซ่บกระดอกกระเดีย
สักกระดอกกระเดีย
เนี่ย
นี่ เข้ามาในบ้านเนี้ย พูดสักคำจะได้ไหมอย่างน้อยนะ ทักทายคนที่อยู่ในบ้านหน่อยก็ได้
หนูหลับเหรอ
พอดีว่าหม่อมแม่สอน
เอาดีครับขอสวัสดีนานๆหน่อย
หนูขอไม่มองได้ไหม
ตีแล้วตีแล้ว
ขอไม่มองได้ไหมไม่งั้นหนูหลุด
พี่ผมเครียดจะตายอยู่แล้วพี่มาให้คำปรึกษาบ้าบออะไรก็ไม่รู้ผมจะไล่พี่ออกจากบ้านจริงนะ
ใจเย็นๆก่อนไอ้งี้ งั้นก็ลองคิดดูนะว่าเรากับก๊อฟอะอย่างน้อยก็มีความคิดอะไรดีๆต่อกันบ้างโอเคไหม
ก็เพราะว่าคิดเนี่ยแหละมันถึงเครียดพี่
โอเค พี่คิดอะไรดีๆอีกอย่างออกละ
วิธีที่ทำให้ก๊อฟหายเป็นเกย์เหรอพี่
ไปร้องคาราโอเกะกันพี่จองตู้ไว้ข้างหน้าเดี๋ยว50 บาทไปร้องเพลงกันไหมล่ะแคทยาอังกฤษ อย่าแย่หญิงเจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะคริสติน่ากิเลล่าประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยนโอเคไหม ไม่เอา
ออกไปเลยออกไปเลย ออกไปเลย
ให้พี่ออกไปจ่ายตังค์เหรอพี่จ่ายตังค์แล้วนะคาราโอเกะ
นี่ผมตั้งใจฟังเพื่ออะไรเนี่ย
โอเคเขาเรียนโอเคผมหลุดครับ เจ็บนิด
ไอ้ชั่ว
ไทยครับพี่โอเคพี่เพราะว่าผมอ่านเมลพี่ไม่ออกสักคำเลยพี่ อิเตะอิไตผมก็อ่านไม่ออกพี่ <laughs> อ้าวตาย โอเคพี่ถ้างั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะพี่ผมถ่ายซิทคอมอยู่
เดี๋ยวรอนนท์โทรศัพท์แป๊บนะครับ
เนี่ย ชอบอย่างเงี้ยโทรมาแบบรีบผมอะ2 ทุ่มออก
เทปครับ
หนึ่งสองสาม โถอิ่มสินะ เอาเลือดไหมคะอ่ะหนึ่งสองอ่ะ
ฝันให้ไกลฝันที่มันยิ่งใหญ่ฉันจะเดินตามหัวใจ ก้าวไปสู่โลกที่มันกว้างใหญ่ด้วย